2 คันนี้นะคะ คุณลูกค้าสนใจมารับมาจับมาจองไปเลย ได้คูปองน้ำมัน 10,000 บาท แต่ถ้าเกิดลูกค้าไม่อยากจะได้เป็นคูปองน้ำมัน จะเปลี่ยนเป็นส่วนลดเงินสดก็ได้ค่ะสำหรับ 2 คันนี้ ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะ ไม่ว่าจะ สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ที่เต็นท์นิสชอปชัวร์ระยอง รถสวยถูกและดีมีประกันค่ะ วันนี้หนูนำรถแบรนด์หลักมาให้ลูกค้าดูนะคะ มาให้ลูกค้าชม 2 แบรนด์ค่ะสำหรับ 2 คันนี้นะคะ เริ่มต้นเลยค่ะสำหรับ TOYOTA YARIS ATIV ปี 2018 คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ 1.2 นะคะ คุณลูกค้าค่ะสายประหยัดน้ำมันต้องห้ามพลาดเลยค่ะ รถสวยถูกและดีมีประกันของหนูนะคะ คันนี้ผ่อนสบายๆค่ะ เอกสารไม่ยุ่งยากสำหรับคันนี้ผ่อนเพียง 6,000 นะคะ เริ่มต้นเพียง 6,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถคันนี้นะคะเป็นYARIS ATIV ที่ประหยัดน้ำมัน แต่ว่าเขาเป็นทรงสปอร์ตนะคะ ค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรเลยภายในกว้างขวางนะคะ แอร์เย็นฉ่ำกระจกปรับไฟฟ้านะคะ เบาะผ้าสีดำสะอาดนะคะ คุณลูกค้าไม่มีขีดไม่มีขาดไม่มีรอย ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะ รับไปซื้อไปนะคะ คุ้มนะคะ คุ้มสุดๆเลยสำหรับ YARIS ATIV สวยถูกประหยัดน้ำมันมากๆค่ะ คันต่อมาค่ะ คันนี้นะคะเป็น Honda City นะคะ ปี 2016 คันนี้นะคะเป็นขับเคลื่อนระบบขับเคลื่อนเป็น Full Option เลยค่ะ คุณลูกค้าไม่ใช่ Full Option ค่ะ เป็น Full Hybrid ค่ะ คันนี้นะคะเป็นทรงสปอร์ตนะคะ สปอร์ตซีดาน สาวๆท่านไหนหรือว่าลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจหรือชอบในทรงสปอร์ตนะคะ หนูแนะนำเป็นคันนี้เลย รถเพิ่งเข้ามาใหม่ทั้ง2คันเลยนะคะ คุณลูกค้าหนูล้างแล้วเอามาจอด present ให้ลูกค้าดู คันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,000 บาทเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าเอกสารไม่ยุ่งยากและตอนนี้นะคะ ออกรถกับที่ร้านหนูนะคะ ใช้เงินแค่ใบเดียว ใบแดงใบเดียวเท่านั้นค่ะ ก็สามารถรับรถไปขับไปใช้ได้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ2คันนี้ ถ้าเกิดลูกค้าออกรถวันนี้ 100 บาทแล้วยังไม่พอนะคะ และคุณลูกค้ายังได้รับคูปองน้ำมันไปอีกค่ะ 10,000 บาทนะคะ2คันนี้นะคะ คุณลูกค้าสนใจมารับมาจับมาจองไปเลย ได้คูปองน้ำมัน 10,000 บาท แต่ถ้าเกิดลูกค้าไม่อยากจะได้เป็นคูปองน้ำมัน จะเปลี่ยนเป็นส่วนลดเงินสดก็ได้ค่ะสำหรับ 2 คันนี้ ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YARIS นะคะ หรือจะเป็น Honda City ลูกค้าสามารถเข้ามาทำเอกสารติดต่อมาที่เต็นท์นิสชอปชัวร์ระยองได้เลยค่ะ เรามีเจ้าหน้าที่การขายให้คำแนะนำค่ะ รถของเรานะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมค่ะ และเรายังมีประกันเครื่องและเกียร์ให้ลูกค้าด้วย 2 ปีไปเลยค่ะ ออกรถร้อยเดียวนะคะ ย้ำว่าออกรถร้อยเดียวเท่านั้น ถ้าลูกค้าสนใจทักมาที่เพจนิสชอปชัวร์ระยองนะคะ หรือจะโทรมาได้ที่เบอร์ 094-973-9999 นะคะ อย่าลืมนะคะคุณลูกค้าค่ะ กดติดตามเพจ Facebook ของหนูนะคะ แล้วก็กดติดตาม YouTube จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ รถสวยๆ และโปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็มของทางเต็นท์นิสชอปชัวร์นะคะสำหรับวันนี้หนูต้องขอตัวลาไปพร้อมกับ YARIS และ City คันนี้ ถ้าลูกค้าสนใจเข้ามานะคะ เข้ามากันเยอะๆนะคะ